สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องคนจะรวยครับ ช่องที่ให้เกี่ยวกับแนวทางของฮานอยนะครับ ในวันนี้เรามาเริ่มกันที่ผลการออกรางวัลของฮานอยประจำวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ เริ่มกันตัวแรกเลยครับผมฮานอยพิเศษนะครับ เลขที่ให้คือ 69 ครับ วิ่ง 1 เลขท้าย 3 ตัวบนที่ออกนะครับ 7 6 2 ครับล่าง 4 5 ครับ อันนี้เข้า 6 นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ 6 2 ไปต่อกันเลยนะครับ ตัวที่ 2 เลขที่ให้คือ 27 วิ่ง 0 นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ 2 1 3 ครับ ล่าง 91 ครับ 2 เข้านะครับสำหรับบนนะครับ และตัวที่ 3 ครับฮานอย VIP นะครับ เลขที่ให้คือ 57 วิ่ง 0 ครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ 3 ตัวบน 3 3 6 ครับ ล่าง 65 ครับสำหรับฮานอย VIP ไม่เข้านะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับเอาละครับ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ มาแก้ตัวกันนะครับสำหรับงวดนี้ เริ่มกันที่ฮานอย VIP นะครับ เลขที่ให้นะครับสำหรับงวดนี้ เลขเด่นนะครับ 8 6 ครับ วิ่ง 3 ครับ ส่วนคู่เด่นหรือคู่มงคลของเรานะครับ จะมี 1 7 6 7 6 3 และ 38 ครับ ไปต่อกันเลยนะครับ ตัวที่ 2ฮานอยปกติครับ เลขเด่นนะครับ 9 8 ครับ วิ่ง 3 ครับ คู่เด่นนะครับ 7 3 4 3 9 3 และ 80 ครับ อันนี้ทางผมขอเน้น 2 ตัวนี้แล้วกันนะครับ 9380 นะครับ และฮานอยตัวสุดท้ายนะครับฮานอย VIP ครับผมเลขเด่นนะครับ 7 6 ครับ เลขวิ่ง 3 ครับ คู่เด่นของเรานะครับจะมี 60 70 46 และ 37 ครับ ก็และนี่ก็เป็นแนวทางฮานอยสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบตัวไหนนะครับ ก็ลองตามกันไปดูครับ ตามแล้วเป็นไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันบ้างนะครับ และที่สำคัญครับ ขอกำลังใจนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ